อะไรคือสาเหตุที่ทำให้หนุ่มอายุ สามสิบเอ็ด ปี ออกจากสหรัฐอเมริกาเพื่อมาอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครประเทศไทย สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube Stacy Martin เจ้าของช่องมีชื่อว่าคุณมาตินนะครับ เขาได้บอกเล่าเรื่องราวของตนเองหลังจากที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานคร จนทำให้เขารู้สึกว่าการอยู่ที่นี่เหมือนชีวิตมันช่างแสนดี ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เขารู้สึกดีที่ได้เรียกกรุงเทพว่าบ้าน คุณมาตินได้บอกเล่าเรื่องราวของเขาว่าที่นี่อากาศร้อน อุณหภูมิโดยรวม สามสิบเจ็ด องศา การจราจรหนาแน่นมากและหมอกควัน แต่เขาก็ยังรักเพราะที่นี่คือสถานที่ที่ทำให้เขาตัดสินใจย้ายจากบ้านเกิดที่แคลิฟอร์เนียเพื่อมาอยู่ที่นี่ เมื่อตอนที่มาร์ตินอายุประมาณสองขวบ เขาบอกว่าเท่าที่จำความได้ เขาอยู่ที่รัฐมิชิแกนในสหรัฐอเมริกา เขาหลงใหลในเมืองใหญ่และชอบช่วงฤดูร้อน หมายถึงความรักในฤดูร้อนของทุกคนที่จะออกไปนอกบ้านด้วยกางเกงขาสั้นและเสื้อยืด เพื่อนของเขาทุกคนออกไปข้างนอก พวกเขาทุกคนก็ขี่จักรยาน เขากำลังมีช่วงเวลาที่ดี ดูเหมือนว่าเมืองที่เขาอาศัยอยู่จะมีชีวิตชีวามากในช่วงฤดูร้อน แต่เขาไม่ค่อยได้รับประสบการณ์ในเมืองใหญ่ เพราะเขาอาศัยอยู่ระหว่างคาโซและแกรนด์ราปิดส์ซึ่งเป็นเมืองค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับเมืองต่างๆในมิชิแกนดังนั้นเขาจึงต้องการประสบการณ์ในเมืองใหญ่แบบเมืองมิชิแกนมาโดยตลอด แต่เขาไม่เคยได้รับจริงๆ หลังจากที่มาร์ตินเรียนจบมัธยมปลาย เขาก็เข้าสู่กองทัพในสหรัฐ ได้ทิ้งบ้านเกิดเพื่อเข้าประจำการในซานดิเอโก สี่ ปี และเขาก็ออกมา เมื่อเขาออกจากกองทัพแล้ว เขาได้ทำธุรกิจหลายอย่าง เขาสามารถสร้างชีวิตที่ซานดิเอโกได้ แต่มันก็ยังล้มเหลว เขาลองผิดลองถูก และเกิดข้อผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งได้เรียนรู้วิธีการซื้อขายแบบรายวัน และมันทำให้เขาสามารถทำเงินได้มากพอสมควร แค่นั่งหมกมุ่นอยู่หน้าจอตลอดทั้งวันเมื่อเวลาผ่านไป เขาได้เอาเงินที่หาได้เพื่อซื้อขายรถบรรทุกกึ่งพ่วงจำนวนสามคัน แต่บางทีมันอาจจะล้มเหลว แต่ก็ยังทำเงินได้มากพอสมควร เขาจึงตัดสินใจไปเที่ยวและเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเดินทางของมาร์ตินเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น เขาเดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทย สองถึงสาม ครั้งแล้ว แต่ตอนนั้นมาร์ตินไม่เคยพักเพื่อที่จะสำรวจกรุงเทพมาพัก สองสาม วันแล้วบินไปที่ภูเก็ตหรือบินไปสถานที่อื่น แต่ครั้งสุดท้ายที่มาคือประมาณปีที่แล้ว เขาได้เข้าพักและเที่ยวชมเมืองจริงๆ และเขาทึ่งมากทุกอย่างมันดูทันสมัยและใหม่ สิ่งที่เขาเข้าถึงได้คือ เขารู้ว่าสามารถโทรเรียก Grab Bike แล้วขึ้นหลังรถมอเตอร์ไซค์ฝ่าการจราจรที่หนาแน่นและไปทุกที่ที่ต้องการ ด้วยเงินไม่ถึง สอง ดอลลาร์หรือน้อยกว่านั้น เขาถูกพัดพาไปและบังเอิญโดยไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนว่า ที่ประเทศไทยมีเทศกาลเล่นน้ำสงกรานต์ทุกคนยิงปืนฉีดน้ำมาหาเขา และนั่นคือความบ้าคลั่ง เป็นประสบการณ์บ้าๆที่เขาเคยเจอ ครั้งสุดท้ายที่เขามาที่นี่มันต้องใช้เวลานานจริงๆ และเมื่อเขาจากไป เขาก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาต้องการที่จะกลับมาจริงๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมาร์ตินกลับไปที่อเมริกาหลังจากออกจากประเทศไทยแล้ว เขาก็พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด เหมือนว่าถูกโยนอะไรใส่หน้าของเขา เขาตระหนักรู้ทุกอย่างมากขึ้น อย่างเช่นในอเมริกาเขารู้สึกว่าผู้คนอยากทำตัวเท่กว่ากัน พยายามตามคนอื่นให้ทัน หมายความว่ามันเหมือนการพยายามมีรถใหม่ และมีเสื้อผ้าใหม่ๆ ดีไซน์ใหม่ๆ เหมือนของแท้ นั่นคือสิ่งที่เขาไม่ชอบ และมันไม่สำคัญสำหรับเขาจริงๆ การอยู่ที่อเมริกาทุกคนต้องเดินทางโดยรถแท็กซี่ เหมือนกับว่าสิ่งของต่างๆ มีราคาแพงขึ้นมาก เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะซื้อน้ำผลไม้สดในราคาต่ำกว่า สอง ดอลลาร์ ตามท้องถนน เขาไม่สามารถหาซื้อได้ในราคาต่ำกว่า สิบ ดอลลาร์ และหนึ่งในสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา คือต้องมีรถ เพราะที่อเมริกาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรถยนต์ หากจะเดินไปที่ไหนสักแห่ง ก็คงจะแปลก หมายถึงเราไม่สามารถเดินไปที่ร้านกาแฟแถวบ้านได้ แบบที่คนอื่นชอบถามว่าทำไมไม่เดินมา ปฏิสัมพันธ์ของเมืองคือทุกสิ่งทุกอย่างในอเมริกาเราไม่มีการโต้ตอบกับคนอื่นในเมือง เราแค่ขึ้นรถแล้วไปที่ไหนสักแห่ง แล้วก็กลับไปขึ้นรถแล้วก็กลับบ้าน ทำแบบนั้นซ้ำๆ และนั่นทำให้เขาตกใจมากเมื่อเขาอยู่ที่กรุงเทพ เขาเดินออกไปข้างนอก ไปไหนก็ได้ มีคนขายของมากมายตามท้องถนน มีผู้คนมากมายออกมาที่นี่ และเดินเหมือนมีปฏิสัมพันธ์กัน แต่ที่อเมริกาจะไม่มีการโต้ตอบ ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนในเมืองที่เขาอยู่ เหมือนกำลังขึ้นรถไปเที่ยวคนเดียวหรือกับเพื่อนๆ ถ้าหากได้นัดเจอกัน แต่มันก็ไม่สนุกสำหรับเขา และยิ่งไปกว่านั้นในกรุงเทพมักจะมีอะไรเกิดขึ้นอยู่เสมอ ราคาถูกเสมอ อย่างเช่น ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านบาร์บีคิวแบบญี่ปุ่น ราคา สามสิบ ดอลลาร์ แต่อาหารมื้อเดียวในสหรัฐอเมริกาอย่างน้อยต้อง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ที่อเมริกาจะมีราคาแพงอย่างไม่น่าเชื่อ ที่นี่ที่ประเทศไทยไม่แพงจริงๆเราจะไม่ถูกทำร้ายเมื่อเราออกไปข้างนอก นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาที่รู้สึกเหมือนว่าผู้คนกำลังมองหาเหตุผลที่จะต่อสู้ เราแทบไม่สามารถแสดงความคิดเห็นของตนเองในสิ่งใดๆได้เลย ความปลอดภัยและอาชญากรรมในอเมริกามีสถานที่มากมายที่เขาไม่เคยไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย แต่ที่ประเทศไทยเขารู้สึกปลอดภัยเสมอ รู้สึกโอเค ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม หากเขาเห็นใครก็ตาม พวกเขาจะมองหน้าแล้วก็ยิ้มออกมาจริงๆ เรื่องอัตราเงินเฟ้อที่นอกเหนือการควบคุม มาร์ตินบอกว่าเราจะโชคดีมาก หากเราสามารถหาอพาร์ตเมนต์ในอเมริกาที่ไหนก็ได้ ในราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเดือน มาร์ตินเคยเช่าอพาร์ตเมนต์ในทำเลที่ดี อยู่ในลาสเวกัส เขาจ่ายค่าเช่า สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ มี สาม ห้องนอน และเพื่อนของเขาจ่าย สี่พัน ดอลลาร์สำหรับ สี่ ห้องนอน นี่มันบ้ามาก ตอนที่เขาอยู่ที่ซานดิเอโก เขาจ่าย สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์สำหรับ หนึ่ง ห้องนอน ไม่ใช่อาคารใหม่ด้วยซ้ำ และยังไม่รวมค่ารถ หกร้อย ดอลลาร์ ค่าเช่าคอนโดจอดมอเตอร์ไซค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อเดือน ค่าอาหารจ่ายไม่เกิน ห้า ดอลลาร์ทุกมื้อ แล้วแต่ว่าจะกินอะไรที่พิเศษหน่อย ก็จ่าย ยี่สิบ ดอลลาร์ ซึ่งเป็นราคามาตรฐานในสหรัฐ สำหรับบางอย่างก็โอเค ส่วนเรื่องส่วนผสมของอาหารที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเราจะได้แบบไหน ที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนตลอด แต่เขาชอบ ชอบที่ไม่ต้องกังวลเรื่องหิมะ อากาศที่หนาวต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศา และในช่วงท้ายคลิปมาร์ตินได้สรุปว่าสองสิ่งที่ต้องเสี่ยงคือหากคิดจะออกจากสหรัฐอเมริกา จงรู้ให้แน่ชัดว่าสหรัฐจะเสนออะไรให้เราบ้าง อยู่ที่นั่นมานานพอแล้ว เรามีประสบการณ์ทั้งหมดจากที่นั่น เราจะรู้ว่าเป็นอย่างไรถ้าออกจากบ้านเกิดที่เราอาศัยอยู่ ดังนั้นสิ่งแรกคือ กรณีที่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่สุด เราก็แค่กลับไป แต่ในกรณีที่สอง มันดีที่สุด เรามีเวลาในชีวิต และเราจะได้รับประสบการณ์ใหม่จากกรณีที่สองเราต้องถามตัวเองว่าจะรอดหรือเปล่า ถ้าอาศัยอยู่ในอเมริกา ทุกอย่างแพงมาก ที่ไทยไม่แพง โอกาสที่เราจะสนุกกับชีวิตจริงๆ มันทำให้เราไม่เครียดกับเรื่องบางเรื่อง เราสามารถออกไปข้างนอกได้ และไม่ต้องกังวลกับการกระทำบ้าๆบอๆ ความรุนแรง หรือใครขโมยของ หรืออะไรบ้าๆ ที่นี่เราสามารถออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ โดยไม่มีการตัดสิน โดยไม่มีใครมาขวางทาง มีแต่คนยิ้มแย้มให้ และเราก็ยิ้มตอบ เหมือนชีวิตที่นี่ช่างแสนดี ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้รู้สึกดีที่ได้เรียกกรุงเทพว่าบ้าน จากเรื่องราวของคุณมาร์ตินนะครับท่านผู้ชมครับก็มีชาวต่างชาติบางส่วนได้เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับซึ่งคนแรกเขาบอกว่ากำลังดูช่องของคุณอยู่ฉันเป็นคนอเมริกันที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยอยู่ที่นี่มาสี่ปีแล้วเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำในชีวิตวัยผู้ใหญ่และให้มันดำเนินต่อไปในกรุงเทพสุดสัปดาห์นี้ฉันจะไปรับลูกพี่ลูกน้องของฉันจาก แอล เอ ถ้าคุณอยู่ใกล้สุขุมวิทบางทีเราอาจจะได้เจอกันเพื่อดื่ม ความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าเพียงสมัครสมาชิกเพื่อติดตามการเดินทางในบ้านใหม่ของคุณในประเทศไทยฉันวางแผนที่จะเกษียณที่นั่นภายใน สองถึงสาม ปีกรุณาอัปโหลดบ่อยๆส่วนคนถัดมาครับได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าเห็นด้วยตอนที่ฉันอยู่ในกรุงเทพทุกเช้าฉันจะไปซื้อกาแฟเย็นแก้วใหญ่และไข่เจียวจากแผงขายของริมถนนใต้สะพานลอยรวมแล้วน้อยกว่าสองดอลลาร์และฉันจะให้ทิปพวกเขาหนึ่งดอลลาร์ทุกครั้งฉันไปที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด และเติมเงินบัตรสิบเหรียญเพื่อเข้าสู่ศูนย์อาหารฉันทานอาหารจากแผงขายอาหารสองแผงทุกมื้อเป็นเวลาสามวันและเหลือเงินอยู่สี่เหรียญในตอนท้ายเหมือนกันตอนที่ฉันไปโตเกียวเมื่อสองสัปดาห์ก่อนสิ่งที่ใหญ่ที่สุดสำหรับฉันไม่ใช่แค่ทุกอย่างราคาถูกเท่านั้นแต่ผู้คนก็เคารพซึ่งกันและกันผู้คนทำงานหนักบริการเยี่ยมมากที่นี่ในอเมริกาไม่เพียงแต่บริการโดยทั่วไปจะห่วยเท่านั้นผู้คนยังคาดหวังคุณให้ทิปพวกเขาและจ่ายค่าขยะแบบพรีเมียมอีกด้วยจากนั้นนะครับเจ้าของช่องก็เลยเข้ามาตอบกลับไปว่าใช่นอกจากทุกอย่างจะมีราคาถูกแล้วความเคารพก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และฉันก็ชอบสิ่งนั้นมากคอมเมนต์ถัดมาครับฉันตัดสินใจหลังจากไปเที่ยวสี่ครั้งฉันจะย้ายไปพัทยาเต็มเวลาในสัปดาห์หน้าฉันตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งใหม่ภูมิใจในตัวพี่ชาย คนถัดมาครับได้กล่าวสั้นๆว่าประเทศไทยฟังดูน่าตื่นเต้นสำหรับทริปนี้คนถัดมาครับสวัสดีครับพี่โชคดีครับฉันกลายเป็นคนเล่ร่อนตั้งแต่วันเสาร์โดยเริ่มจากเกาะสมุย คอมเมนต์ถัดมาคนนี้บอกว่าหากคุณมีเงินจำนวนมากที่จะสนับสนุนคุณประเทศไทยคือสวรรค์ความคิดเห็นถัดมาครับออกจากซีแอตเทิลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อไปที่ประเทศไทยเริ่มต้นในกรุงเทพเอกมัยและในที่สุดก็มาตั้งรกรากที่จอมเทียนเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำสหรัฐอเมริกากำลังลดจำนวนลงเป็นประเทศไร้เสถียรภาพทางการเมืองของโลกที่สามฉันจะไม่กลับไปคุณภาพชีวิตที่นี่ช่างเหลือเชื่อคนถัดมาครับคนนี้บอกว่าประเทศไทยเป็นสวรรค์และบ้านหลังที่สองสำหรับผู้มาเยือนทุกคนถัดมาครับฉันวางแผนจะย้ายไปที่ภูเก็ตในเดือนมิถุนายนฉันกำลังขายบ้านของฉันโดยนำกระเป๋าเดินทางมูลค่าทรัพย์สินมา สองสาม ใบและฉันโชคดีที่ได้งานระยะไกลที่สามารถพาไปต่างประเทศติดตัวไปด้วยได้ส่วนคนถัดมาครับเขาบอกว่าฉันพูดเสมอว่าสามสิ่งที่ต้องมีสำหรับที่อยู่อาศัยนั้นปลอดภัยราคาไม่แพงและอาหารอร่อยประเทศไทยมีครบมีเพียงไม่กี่แห่งในโลกที่มีทั้งสามอย่าง ต่อมาครับฉันกำลังแสดงสิ่งนี้ให้ตัวเองเห็นฉันเคยมาที่ประเทศไทยครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์แต่ฉันกำลังมองหาที่จะย้ายไปที่นั่นและเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนอื่นฉันต้องการสัมผัสมันก่อนตัดสินใจแต่ฉันอยากย้ายจริงๆฉันมาจากเนเธอร์แลนด์และการอาศัยอยู่ที่นี่มันแย่มากและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องราวของคุณมาร์ตินนะครับที่ ได้เล่าเรื่องราวเล่าประสบการณ์ของเขาเองนะครับผ่านช่อง YouTube ของตนเอง แล้วก็เป็นคอมเมนต์จากชาวต่างชาติบางส่วนนะครับคลิปนี้หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของแอดมินด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ